มีนาเธอเป็นอะไรไหม
ฉันเจ็บขา
งั้นเธอไปนั่งพักก่อน มีนาเธอนั่งพักที่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะทำเขตบริเวณแทนเธอเอง
ขอบคุณนะ
วันนี้พี่จะมาเช็คชื่อคนที่ทำเวรนะครับสิริขวัญอ่อนนุ่ม
มาค่ะ
นิสิตาบทแสน
มาค่ะ
กิรติกาชาดง
มาค่ะ
ธัญรัตน์อันทอง
มาค่ะ
ณัฐพรควรชม
มาค่ะ
พิมลรัตน์วงดี
เพื่อนเจ็บขาค่ะ
เสร็จแล้วเอาไม้กวาดไปเก็บแล้วไปเข้าแถวได้
วันนี้ไม่อยากทำเวร แกล้งเจ็บเท้าให้กระเช้ามาทำเวรดีกว่า นี่มีนาเธอยังไม่หายเจ็บเท้าอีกเหรอ
ยังเลยฉันยังไม่หาย
งั้นเธอไปนั่งที่ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวฉันจะทำบริเวณให้เธอเอง
ขอบคุณนะ นั่งอยู่เฉยๆก็สบายดี แต่ถ้าพี่ป.6 มาเห็น พี่ป.6 จะไปบอกครู เราจะทำยังไงดีนะ อ๋อ จ้างกระเช้ามาทำเวรให้ดีกว่า
วันนี้พี่มาเช็คชื่อนะครับ
เอ๊ะมีนาเจ็บขาจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองสังเกตอีกวันนึงละกัน
กระเช้ารอฉันก่อนฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันจะจ้างเธอไปทำบริเวณให้นิดๆหน่อยๆแค่20 บาทเอง
จะดีเหรอมีนา แต่คนอื่นจะรู้นะ
ไม่รู้หรอก ใครจะไม่รู้ เราอยู่กันแค่สองคนเอง เอาเงินไปแล้วพรุ่งนี้มาทำเขตบริเวณให้ฉันด้วย
วันนี้พี่จะมาเช็คชื่อคนที่ทำเวรนะครับกิรติการชาดง
มาค่ะ
ธัญรัตน์อันทอง
มาค่ะ
นิสิตาบทแสน
มาค่ะ
พิมลรัตน์วงดี แว่นหายไปไหน
หนูไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
เสร็จแล้วเอาไม้กวาดไปเก็บแล้วไปเข้าแถวได้
มีนาเดี๋ยวก่อน อะไร
มีนาได้หายเจ็บขาแล้วเหรอ
ยังฉันยังไม่หายทำไมหรอ
ทำไมเธอถึงไม่ไปทำบริเวณ
ฉันขี้เกียจฉันจ้างกระเช้าไปแล้ว ฟ้า ฟ้าเธออย่าไปบอกใครนะ ถ้าเธอบอกฉันจะจัดการเธอแน่
กระเช้าเรามีเรื่องจะมาถาม มีนาจ้างเธอไปทำบริเวณใช่ไหม ไม่นะ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะกระเช้า กระเช้าบอกความจริงเรามาเถอะ
ใช่ มีนาจ้างเราวันละ20 บาทให้ทำบริเวณแทน
มันเป็นสิ่งไม่ดีนะกระเช้า เราไปบอกคุณครูกันเถอะ
ป่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องนะคะ
ได้ค่ะ กระเช้ากับฟ้ามีเรื่องอะไรกันคะ
คุณครูคะพอดีว่าหนูเห็นมีนาจ้างกระเช้ามาทำบริเวณหนูจึงมาบอกคุณครูค่ะ
จริงเหรอกระเช้า
จริงค่ะคุณครู ตอนแรกมีนาขาพลิกหนูเลยอาสาทำเขตบริเวณแทน แต่ต่อมามีนาไม่อยากทำ ก็เลยจ้างให้หนูมาทำแทนค่ะ
หนูว่าการทำแบบนี้ไม่ดีจึงชวนกระเช้ามาบอกคุณครูค่ะ
งั้นฟ้าไปเรียกมีนามาพบครูนะ
ได้ค่ะครู ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ได้ค่ะ มีนาเพื่อนมาบอกคุณครูว่าหนูจ้างกระเช้าทำเวรแทนจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะหนูเจ็บขาทำเวรไม่ได้เลยจ้างกระเช้ามาทำเวร แทนค่ะ
มีนาที่คุณครูให้หนูทำเขตบริเวณรับผิดชอบ ไม่เพียงแต่ว่าจะให้โรงเรียนสะอาดเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่คุณครูได้ฝึกความมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบของนักเรียนไปด้วย มีนาสังเกตไหมลูกว่าบางเขตบริเวณสกปรก ก็เพราะว่าเขตนั้นสมาชิกในกลุ่มไม่ช่วยเหลือกันไงคะ เขตนั้นถึงไม่สะอาด
ค่ะคุณครู
มีนาปรับปรุงตัวใหม่นะ โรงเรียนของเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ค่ะคุณครูหนูจะปรับปรุงตัวใหม่ค่ะ
ไปได้ค่ะมีนา